แวะมาร้านช่างโต้งนะครับ ช่างโต้งเหมือนเดิม ทำอะไรล่ะ อ้าว นี่เนี่ย
แล้ว
เสร็จแล้วครับ
มึง
ว้าอ๋อเหรอวะ
นี่สไตล์ดู ยึด
อย่า
แกลายด้วยมือนะ
อย่า กุ้ง มึงขับคนเดียว เอ้ย
นิ้วเดินโห
พี่เหรอวะ เสร็จแล้วครับ นี่ก็รถลูกค้าครับเต็มเลย ช่างกุ้งทำอะไรไปดูกัน สวัสดีครับช่างกุ้ง
ครับผม
โอ้งานเยอะเนาะ
โอ้สุดยอดมากครับ
โอ้โห ไม่ได้พักเลยนะเนี่ย
งานไม่ได้เยอะครับช่างรำเฉยๆครับ
<laughs> รำยังไง
รำแบบหมักงานครับ
<laughs> อันนี้ติดฟิล์มเหรอ
ติดฟิล์ม
เสร็จยัง
อย่าง เพิ่งมา
เพิ่งมา โน่แล้วจะเสร็จตอนไหนอ่ะ
นี่สองบ้าน
ฝั่งนี้กับฝั่งโน้น
ใช่ซ้ายขวา
ไม่ได้มานานเลยครับกิจการรุ่งเรือง
ระบบน้ำมันปกติไหม
นะ
ระบบน้ำมันปกติไหม
ปกติไม่เคยก้มดูเลยตั้งแต่ทำ
หลุด
<laughs> ถ้ามันหลุดก็หลุดแล้ว
หลุดหายโอ้พอใจค่ะพอใจขับได้ปกตินะ
เนาะ
นั่นแหละไอ้หลุดหายช่างมัน
โอ้ หมก
ลงมาแล้ว
ไอ้ เดี๋ยวนะ มันมาดมเลยมีไวโน่อย
ฮะ ได้เนาะ
มีโอ
น่าก็ดี
น้ำมันเครื่องขาด
โอ
ไอจีเนาะ
้
ได้ไปจี้บ้านน่ะนะเฮ้ยตะลุ่มเลย
ลูกเบรกแล้ว เอามาทำใหม่เลย
สตาร์ทเลยควันเลย
เดี๋ยว เอาใส่หัวฉีดดีกว่า
ไหวใส่หัวฉีดไปบะทิ้งตรันยางเนาะ
นอนี่เดี๋ยวไล่ให้ฟัง หัวฉีดต้องมีอะไรบ้างไหนวะ
ไหน
ปั๊มซื้อใหม่แล้วก็ปั๊มติ๊ก แล้วก็กล่อง
เท่าไหร่อ่ะ
มือหนึ่งฮะ
เท่าไหร่ ชิ้นหนึ่ง
ก็ รวมก็น่าจะไม่ข้ามหมื่นอ่ะ เฉพาะชุดหัวฉีดนะ
เออ
อันนี้เบิกศูนย์ ชุดสายลิ้นหัวฉีด
แรงไงนี่ที่มา
บานเอ้ย
บ่
จี้มือวะ
โอ้ร้อนเลยเอา
ยังไม่เท่าไหร่เราต้องจูนเก็บอีก
เดี๋ยวให้ช่างกุ้งก่อน ช่าง
โอ้สุดยอด
เดี๋ยวสักหน่อยมันจะได้
นี่งานจะไม่ได้ทำนะผมจะมานั่งเป๊กก่อนเลย
เนี่ย ไม่กินไม่ค่อยได้เมื่อคืนกินหนักเป็นไข้เลยโอ้ พ่อไปยบกรุ่นเลย
ฮะ
พ่อไปยบมากรุน
ก็แล้วนะ
พ่อเตีย พ่อหนามีเลยแต่พ่อเตียต่อ
ไม่นอน
มีโอคันนี้หมดประมาณ 10,000นะครับ เฮ้ย 10,000หายแล้ว อะไรวะเนี่ย นี่
ฮะ
เนี่ย
อะไร
อันนี้อะไร
ระบายไอ
<laughs> ที่แล้ววะ
ก็มันจะระบายออกจากอย่างนี้ไง ถ้ารถที่แรงอัดเยอะมันก็จะเหมือนรถยนต์แหละ
บอก
ระบายไอจากฝาวาล์ว
แต่เดามาเธอเฮ้ย เดี๋ยวจะถอดมีโอมาทำกัน เธอไม่อยากโกนทมเลยนี่
นี่ลูก67
บอก ร้านเขาก็ รถยังเยอะเหมือนเดิม
ยางนอกลายตรงใช่ไหม
อันนี้ฟิล์มเท่าไหร่นี่
ยางนอกลายตรง
ฟิล์ม60
ในนอกในตัว
60เลยนะ เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวยังไม่ติด
ฝั่งนี้นะ
ไม่ติด
มาได้นะครับ
ไอ้ยางลาย
ทุกอย่างร้านนี้
ที่เปลี่ยน
ของคลาสสิก
ผมจะซื้อเขาให้เขาซื้อใหม่
ก็ยังมองเห็นอยู่นะ
เล่นนั่นแหละที่ไม่ได้เขาจะเปลี่ยนแต่ล้อหน้า
60
ตัวนี้ยังอยู่
60อันนี้ติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้ว
60เอ้าทำไมมองเห็นนะ
60นี่ มองไม่เห็นก็สติ๊กเกอร์เรา
ว้า
เดี๋ยวผมให้เขาซื้อลายปกตินะผมจะซื้อล้อที่ ไม่มี
รถเยอะมาก คันแดงก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับเชฟ
เดี๋ยวผมไปซื้อใหม่ผมก็นี่ไป มันเข้ากับรถผมเนาะ
ได้
นี่ครับพี่เจอกันครับ
โอ้ มอไซค์กันนั้นของใครเนี่ย มีแต่มอไซค์เลยทุกวันนี้
ฮะ
มอไซค์กับเต็มร้านแล้ว
มอไซค์นกด้วย
ไหนขอยนบ
นู่นอยู่ข้าง
นบหน่อยครับ นี่ ปืด เสร็จแล้วมั้งนี่ ว้า มีทุกอย่างเลยเว้ยแบต ตอนนี้น่าจะเป็นหัวฉีดเหมือนกันนะครับ เนียนกริป ปอดวานให้เชฟ
เดี๋ยวขับได้แล้ว
อ๋อเลือกปืนแล้ววะ เรามาอยู่ได้อังกรุ่นเลย อังกรุ่น กรุ่นเต็ม
เออมาแล้ว
ดาวเลย ตัวนี้ตั้งแต่ผมมาทำรถนะครับเพิ่งเสร็จนะนี่
ตั้งหลายโลก
<coughs> ว้า แบบเรเท่หรอวะ โอ้แต่ทำใหม่หมดเยอะนะนี่ ขนาดนั้นอ่ะ ตัวนี้จะเป็น อ๋อ <coughs> ไม่ได้ จะเป็นสแกนลายมือนะ ลายมือไม่ถูก ก็สตาร์ทไม่ได้ ก็ตังให้ช่างโต้งก่อนนะครับ ให้ตังซ่อมรถอีกแล้ว เอาไปแค่นี้ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวค่อยเอาอีก <laughs> ซ่อมแต่รถนะครับ
เล่นรถยนต์เบื่อมาเล่นมอเตอร์ไซค์บ้าง
เนี่ยซ่อมให้นะจิลบอร์เลย
เออ
เลยก็ดีว่ะจิลบอร์รถว่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ feel กว่าว่ะ
<laughs> มอไซค์มันได้มองนู่นมองนี่ไง รถกระบะอะไรมุ่งหน้าอย่างเดียว
คนสาวค่อยขับรถยนต์
ฮะ
คนกิ๊กได้ขับรถยนต์
เออ
เอ๊ะ
แน่นอนนะช่าง กุ้งกลับแล้ว
เรื่องไหน
เป็นไข้ไม่ค่อยสบายอ่ะ
เอาไป
เออ แต่แวะมาเลยนอกแต่
เออ
มาเดี๋ยว
เด้จัดการแล้วเด้
เธอยังไงเลย ไปก่อนนะครับ
อ๋อ เออ
นี่ครับมาอุดหนุนได้นะครับอยู่ทาง นี่นะครับทางเข้าเมืองครับอยู่บ้านลำดวนครับร้านช่างโต้งนะครับ รับจูนรับอะไรทุกอย่างครับจบอยู่ที่นี่นะครับ